มาดูเสียงในหัว ของคนที่เขา เห็นคุณกันค่ะ เสียงในหัวเขาคิดอะไรนะโอ้ Hierophant The Sun The Fool เขาเนี่ยนะโอ้ เวลาคนเห็นคุณแวบแรกเนี่ยเขา รู้สึกได้ถึงความเป็นคน ใจดีมีเมตตาธรรมะธรรมโม ชอบให้คำแนะนำชอบให้ความช่วยเหลือค่ะ เป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงนะมีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นเด็กอยู่ใน คนเดียวกันน่ะเขาจะรู้สึกถึงพลังงานนั้นนะคะเนี่ยความเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นเด็กร่าเริงสดใสมีพลังงานของความโดดเด่น เวลาเข้าไปที่ไหนมันรู้สึกเหมือน มีออร่าส่องออกมาค่ะดูเป็นความคนมีความรู้ เป็นคนชอบลุยๆเป็นคนชอบเสี่ยง เป็นคนที่ดูน่าจะชอบผจญภัยเรียนรู้อะไรใหม่ๆแต่ก็ฉลาด เนี่ยเสียงในหัวของคนที่เขาเห็นคุณนะฮะ มาขอดูจากไพ่รูนส์กันบ้าง โอ้ยเขาอยากเป็นเพื่อนคุณนะ เขารู้สึกว่าแต่เขารู้สึกว่าการจะเป็นเพื่อนคุณก็ไม่ได้ง่าย <laughs> เพราะว่าคุณมันมี energy ที่แบบนะเนี่ยอยากเป็นเพื่อน เห็นไหมฮะอยากเป็นเพื่อนอยากเข้าไปคุยแต่ก็รู้สึกว่า มันต้องแลกด้วยอะไรบางอย่างมาเดี๋ยวภาพมันน่ากลัวไปไหม อันนี้คือหมายถึงว่า มันไม่ได้ง่ายเขาคิดว่าแต่การจะเป็นเพื่อนคุณอะหรือถ้าเขาชอบคุณนะ มันก็ไม่ง่ายในการที่จะได้ไปเป็นคนใกล้ชิดของคุณนะ นะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าแต่ก็อยากจะลองดู <laughs> นะแสดงว่าก็มีคนที่เขาปลาบปลื้มคุณอยู่นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาเท่าไหร่อาจจะใช้เวลาในการเข้ามารู้สึกเหมือนจะต้องทำอะไรหรือว่าต้องพัฒนาตัวเอง ให้ดี ที่จะเข้ามาใกล้คุณได้นะคะแต่เขาลุยแน่นอนนะคะอู้ คุณมันปังนะเนี่ย แล้วแบบมีอะไรที่เขากลัวในตัวคุณบ้างหรือเปล่านะ เขา รู้สึกเหมือนเดิมค่ะตรงที่ว่าการจะเข้าไปใกล้คุณมันไม่ง่ายนะคะมันเหมือนมีหลายคนที่เขาสนใจคุณหรือว่าอยากจะเข้าใกล้คุณเหมือนที่เขาเป็นเหมือนที่เขามองนี่แหละนะคะ รู้สึกมันเป็นเรื่องยาก รู้สึกแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าคุณเน่ะเป็นคนที่ เหมือนมีภาระอะไรต้องทำเยอะแยะ ต้องดูแลหลายๆอย่าง ทั้งงานทั้งคนอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนที่ต้องแบกภาระเยอะ ในบางมุมคุณมีมุมมืดที่มันมีแสดงออกมาเหมือนกันนะคะว่าคุณจะ มีเรื่องกังวลใจหรือมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจแล้วไม่ได้แสดงออกมันทำให้เขาก็รู้สึก เข้าไม่ถึงคุณเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นพลังงานอีกส่วนหนึ่งที่สื่อออกมานอกจากความสดใส ความเก่งหรือว่าความมีเมตตา แต่ก็มีอารมณ์ dark dark เหมือนกันที่ เป็นคนที่ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้อะเนี่ยมันเหมือนกับ คุณอาจจะเคยเจออะไรบางอย่างมาแล้วมันมีสร้าง boundary หรือขอบเขตที่จะรับคนเข้ามาใกล้ๆทำให้เขารู้สึกว่าโหจะเข้าไปใกล้คนคนนี้มันยาก มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าเขามีขอบเขตเขา เหมือนเราอะไม่กล้าออกไปด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้อาจจะเป็นตัวคุณเหมือนกันที่มี พลังงานของความ อาจจะเคยเจอเรื่องอะไรมาก็เลยเปิดใจยากเหมือนกัน ไม่ว่าจะเข้ามาในฐานะเพื่อนหรือคนรักเนี่ย ดูจากภายนอกที่สดใสร่าเริงแบบนี้นะคะ ดูมีเมตตาดู ลันลาผจญภัยก็จริงนะคะแต่การจะเป็นเพื่อนคุณไม่ง่าย การจะเป็นคนใกล้ชิดคุณไม่ง่าย การจะเข้ามาเป็นคนรัก หรือแม้กระทั่งเข้ามาพูดคุยหรือจีบคุณไม่ง่ายเลยนะคะ แต่ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นพลังงานที่ดีค่ะ อาจจะ ถ้าเราอยากจะให้มันดูซอฟต์ลงหน่อยก็อาจจะต้องลด อันนี้ลงนะคะ boundary ของเรานะเส้นขอบเขตของเราที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกเหมือนว่า เหมือนจะเข้าใกล้ได้ แต่ก็ เข้าถึงยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงไหมคะ ถ้าตรงพิมพ์บอกไว้หน่อยนะคะ รับพลังงานดีๆก็พิมพ์รับคำทำนาย แล้วอย่าลืมกดติดตามครูหนุน Tarot and Runes เป็นค่าครูด้วยนะคะ